สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของวีริน Inspires เวทีข่าวของคุณทาง Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลก 360 องศา Entertainment จำกัดค่ะ พบกับปอดรวีรินทิรานาทองบอจรัสและทีมงาน เปิดพื้นที่ข่าวให้ท่านผู้ชมได้มีส่วนร่วมเลยนะคะ ด้วยการส่งคอมเมนต์และความคิดเห็นที่ใต้ไลฟ์นี้ค่ะ วันนี้ประเด็นข่าวที่พาดหัวไว้ท่านผู้ชมคงจะให้ความสนใจเป็นพิเศษโดยเฉพาะเรื่องของแอป เที่ยวไทยคนละครึ่งนะคะ โอ้โห เมื่อวานนี้ 1 กรกฎาคม ปรากฏว่าพอเปิดเท่านั้นแหละค่ะ 8 นาฬิกาตรงเพ่งนะคะ ปรากฏว่าเว็บล่มค่ะท่านผู้ชมค่ะ จึงเป็นประเด็นที่ทำให้ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยต้องออกมาขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของเที่ยวไทยคนละครึ่งนี่แหละที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจ ในวงเงินถึงหมื่นล้านเลยทีเดียวนะคะที่จะส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยว ดังนั้นเรื่องของเที่ยวไทยคนละครึ่งตอนนี้ล่าสุดจะทำอย่างไรหลังจากเว็บล่มเมื่อวานนะคะแล้วสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่ แต่ที่สำคัญก็คือว่าเว็บเที่ยวไทยคนละครึ่งเนี่ยเขาวางกันไว้เพื่อที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศในส่วนสำคัญเรื่องการท่องเที่ยวนั่นเองนะคะ ในขณะที่จังหวัดพิษณุโลกก็มีการชูชุมชนนำร่องที่จะเป็น การพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนให้เห็นเป็นรูปธรรมนะคะแล้วก็ยังมีทางขนส่งเองเขาก็จะลุยออกกฎหมายโชว์เรื่องของป้ายภาษีรถยนต์ผ่านแอปเป๋าตังได้อีกด้วยเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆจะทยอยเล่าสู่กันฟังแต่ที่สำคัญก็คือเรื่องของเหตุบ้านการเมืองกับเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยโอ้โหคู่กันจริงๆนะคะแยกกันไม่ออกเลยโดยเฉพาะเศรษฐกิจที่มีนักวิเคราะห์ทางด้านเศรษฐศาสตร์เศรษฐกิจของประเทศออกมาพูดไว้ก่อนหน้านี้นะคะว่าเศรษฐกิจไทยในปี 2568 เนี่ย GDP ปลายปีนี้อาจจะโตไม่ถึง 2% นะคะเรื่องของอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเหตุผลก็มีหลายปัจจัยโดยเฉพาะเรื่องของความผันผวนและก็ความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกโดยเฉพาะเรื่องของภาษี มูลค่าเพิ่มภาษีนำเข้าขออภัยค่ะเรื่องของภาษีนำเข้าการส่งออกของสหรัฐอเมริกาที่จะกำหนดแต่ละประเทศที่เป็นคู่ค้านะคะซึ่งประเทศไทยเองก็มีคิวที่ไปเจรจาต่อรองตรงนี้กับสหรัฐอเมริกาหลังจากที่รอมานานนะคะอย่างไรก็ตามเรื่องของมาตรการภาษีซึ่งเป็นมาตรการตอบโต้ทางภาษีที่สหรัฐอเมริกาได้ประกาศออกมากับประเทศคู่ค้าก็มีหลายประเทศที่มีโอกาสที่จะได้พูดคุยแล้วก็เจรจาด้วยนะคะแต่ไทยเราเนี่ยทีมไทยแลนด์ ที่นำทีมโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านเดิมนะคะท่านพิชัยก่อนที่จะมีการโปรดเกล้าไปเมื่อวานนี้นะคะอันนี้เราเล่าย้อนนิดหนึ่งเขาก็เดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาเพื่อที่จะไปเจรจากับ ทางฝ่าย ผู้บริหารของทางอเมริกาว่าอัตราเรื่องของภาษีที่ประเทศไทยจะได้รับเนี่ยควรจะเป็นสัดส่วนเท่าไหร่อย่างไรนะคะแต่ที่แน่ๆค่ะเรื่องของเศรษฐกิจก็มักจะมาคู่กันกับเรื่องการเมืองโดยเฉพาะการเมืองในประเทศถ้าหากว่าไม่มีเสถียรภาพเนี่ยนะคะก็จะทำให้เกิดผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนทั้งในและก็ต่างประเทศด้วยค่ะดังนั้นบรรยากาศในประเทศไทยเรื่องการเมืองเนี่ยโอ้โหต้องจับตาเป็นพิเศษหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีมติ รับคำร้องในเรื่องของการถอดถอนนายกรัฐมนตรีว่าในเรื่องของจริยธรรมนะคะกรณีคลิปเสียงที่นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรสนทนากับสมเด็จฮุนเซนผู้นำกัมพูชานะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของข้างการเมืองเลยทีเดียวเพราะว่าเมื่อวานนี้ศาลรัฐธรรมนูญได้มีมติให้รับคำร้องและก็มีคำสั่งให้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรียุติการปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะคะหยุดการปฏิบัติหน้าที่ด้วยซึ่งนั่นก็ทำให้เกิดภาพบรรยากาศการเมืองที่ไม่ค่อยจะปรากฏขึ้นมานะคะนั่นก็คือรองนายกรัฐมนตรีอันดับหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วคือคุณภูมิธรรมเวชยชัยแต่ว่าได้รับโปรดเกล้าให้พ้นจากตำแหน่งเพราะมีการเปลี่ยนจากตำแหน่งเดิมเพื่อจะไปนั่งรัฐมนตรีมหาดไทยจึงทำให้คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีลำดับต่อไปเนี่ยต้องขึ้นมาทำหน้าที่แทนนะคะซึ่งก็เป็นการทำหน้าที่แทนชั่วคราว1วัน2วันนี้นะคะเพราะว่าวันพรุ่งนี้3กรกฎาคมทางคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจก็จะนำคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่นะคะซึ่งภายหลังจากที่ถวายสัตย์เรียบร้อยก็จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษทันทีว่าอย่างนั้นเลยนะคะซึ่งก็เป็นการเปิดเผยโดยทางโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีดังนั้น ตรงจุดนี้แหละค่ะก็จะเป็นจุดที่ทำให้เห็นภาพการเมืองที่ไม่ค่อยเห็นคือคุณสุริยะนำครม.ชุดใหม่เข้าเฝ้าแต่พอหลังจากที่ถวายสัตย์ปฏิญาณแล้วเนี่ย คุณภูมิธรรมเวชยชัยก็จะกลับไปรักษาการในตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีนะคะต่อจากคุณสุริยะที่จะส่งมอบให้นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศตอนนี้ยังไม่นับรวมเรื่องของการชุมนุม ของผู้ที่เรียกร้องนะให้นายกรัฐมนตรีลาออกหรือในส่วนของผู้นำฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาชนอย่างนี้เป็นต้นได้ออกมาเรียกร้องให้มีการยุบสภาขณะเดียวกันจะเป็นไปได้หรือไม่ว่า พรรครัฐบาลนะคะที่มีเสียงปริ่มน้ำแบบนี้ จะมีการปรับเปลี่ยนขั้วกันหรือเปล่านะคะซึ่งถ้าเราติดตามข้อมูลข่าวสารการเมืองนี้ค่อนเข้มข้นมากทีเดียวค่ะแต่ว่าเศรษฐกิจก็ ต้องไม่ละทิ้งนะคะดังนั้นวันนี้ทั้งหมดทั้งมวลเราจะติดตามกันในวิริน Inspires เวทีข่าวของคุณพร้อมกับคอลัมน์ส่งเสริมคนทำความดีเพื่อสังคมได้อยู่หอมความดีบอลลูนข่าวข่าวดูและยิ้มราคาทองคำแล้วก็ราคาน้ำมันด้วยทั้งหมดนี้ในวิริน Inspires เวทีข่าวของคุณค่ะ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองซอสหอยนางรมตราแม่ครัวตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทยองค์กรทำดีเพื่อสังคมร่วมติดอาวุธทางปัญญาให้เรารู้เท่าทันข่าวทั้งในและก็ต่างประเทศทั่วโลกไปพร้อมๆกันนะคะขอบพระคุณตราแม่ครัวที่ทำให้เราได้พบกันค่ะและขอขอบพระคุณเวสบาร์เดลิเวอรี่คิดขายขยะคิดถึงเวสบาร์เดลิเวอรี่แปลงขยะให้เป็นเงินเข้ากระเป๋าและรถรับซื้อขยะถึงบ้านต้องเวสบาร์เดลิเวอรี่โดยดร.อิทธิกรศรีจันบานะคะเอาละค่ะเราจะเริ่มกันเลยกับคอลัมน์หลักเป็นประจำนั่นคืออยากเล่าข่าวนี้เมื่อวานนี้หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีมติ 9-0 รับคำร้องที่สวยื่นถอดถอนนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรในขณะที่มีอีกหนึ่งประเด็นสำคัญก็คือเป็นมติ 7-2 สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีชั่วคราวนะคะตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไปจนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยชี้ขาดให้ส่งเอกสารชี้แจงภายใน 15 วันค่ะไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันเลยค่ะ ซึ่งในเรื่องนี้นะคะทางนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าจะใช้เวลา 15 วันที่มีอยู่เนี่ยรวบรวมคำชี้แจงนะคะเพื่อที่จะดำเนินการทางด้านกฎหมายกันต่อไป สมาชิกวุฒิสภารวมทั้งหมด 36 คนเข้าชื่อเสนอคำร้องต่อประธานวุฒิสภา ว่าปรากฏคลิปเสียงสนทนาระหว่างนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้ถูกร้องกับสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภาแห่งกัมพูชาเผยแพร่ทางสื่อมวลชนเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2568 ค่ะหลังจากที่ศาลพิจารณาเรียบร้อยแล้วนะคะผลการพิจารณาก็ออกมา ตามข้อเท็จจริงตามคำร้องและเอกสารประกอบคำร้องแล้วเห็นว่ากรณีเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 3 ประกอบไปด้วยมาตรา 82 วรรค 1 และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2561 มาตรา 7 วงเล็บ 4 ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์มีคำสั่งรับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยแจ้งผู้ร้องทราบและให้ผู้ถูกร้องยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาภายใน 15 วันนับแต่วันที่ได้รับสำเนาคำร้องตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2561 มาตรา 54 ค่ะ หลังจากที่มีมติออกมานะคะแน่นอนค่ะในส่วนของพรรคเพื่อไทยนะคะแล้วก็เป็นแกนนำของรัฐบาลในขณะนี้เนี่ยนะคะนำโดยคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจก็ได้ออกมา ชี้แจงนะคะว่าจะมีการนำคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ที่ได้รับการโปรดเกล้าเมื่อวานนี้เช่นเดียวกันนะคะเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณซึ่งเรื่องนี้เองนะคะก็ทำให้เกิดปรากฏการณ์ทางด้านการเมืองอย่างที่เกริ่นไว้ตั้งแต่แรกว่ารองนายกรัฐมนตรีอันดับหนึ่งคุณภูมิธรรมเวชยชัยซึ่งเป็นหนึ่งใน รัฐมนตรีที่มีการปรับใหม่นะคะจึงทำให้พ้นจากตำแหน่งเดิมก็เลยเป็นหน้าที่ของคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจที่จะรักษาการตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในขณะที่ศาลสั่งให้นายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่นั่นเองค่ะติดตามรายละเอียดในเรื่องนี้กันเลยค่ะ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในฐานะรักษาการแทนนายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์ถึงการทำหน้าที่วันแรกภายหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวว่าแต่เดิมนั้นนายภูมิธรรมเวชยชัยเป็นรักษาการลำดับที่1แต่เมื่อพ้นตำแหน่งเดิมตนจึงต้องมารับหน้าที่แทนชั่วคราวโดยในวันที่3กรกฎาคมตนจะนำครม.ชุดใหม่เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณจากนั้นนายภูมิธรรมจะกลับมาทำหน้าที่รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีลำดับที่1ซึ่งตนได้ลงนามในเอกสารมอบหมายภารกิจดังกล่าวไว้แล้วค่ะ นายสุริยะยังแสดงความมั่นใจในความตั้งใจทำงานของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะคะโดยบอกว่ามีเจตนาที่ดีในการสร้างความสงบสุขระหว่างไทยและกัมพูชารวมทั้งสนับสนุนกองทัพไม่ได้มีเจตนาลดบทบาทส่วนประเด็นข้อสงสัยเรื่องคุณสมบัติของนางสาวแพทองธารในการถวายสัตย์ปฏิญาณรับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมอีกตำแหน่งหนึ่งนั้นได้ปรึกษาสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีและคณะกรรมการกฤษฎีกาแล้วก็ได้รับการยืนยันว่าทุกอย่างเป็นไปตามระเบียบและกฎหมายโดยเห็นว่าไม่เป็นการสุ่มเสี่ยงและคิดว่าจะเรียกประชุมครม.นัดพิเศษในทันทีหลังการถวายสัตย์ปฏิญาณตนค่ะ เอาละค่ะจากเรื่องของการเมืองนะคะเราก็จะไปดูในส่วนของการประกาศราชกิจจานุเบกษาเรื่องของอัตราค่าแรงขั้นต่ำ400 บาทซึ่งเริ่มใช้ในพื้นที่กทม.เรียบร้อยแล้วนะคะไปติดตามรายละเอียดในอยากเล่าข่าวนี้เลยค่ะ เมื่อวันที่1มิถุนายน ขออภัยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ล่าสุดเลยนะคะคณะกรรมการค่าจ้างได้มีการประชุมศึกษาและพิจารณาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับอัตราค่าจ้างที่ลูกจ้างได้รับอยู่ประกอบกับข้อเท็จจริงอื่นตามที่กฎหมายกำหนดเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2568 และมีมติเห็นชอบให้กำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเพื่อใช้บังคับแก่นายจ้างและลูกจ้างทุกคนโดยให้ขึ้นค่าแรง 400 บาทในกรุงเทพมหานครกิจการโรงแรมตามกฎหมายว่าด้วยโรงแรมในท้องที่ทุกจังหวัดและสถานบริการตามกฎหมายในทุกจังหวัดด้วยนะคะสำหรับรายละเอียดค่าจ้างขั้นต่ำในนี้เริ่มตั้งแต่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไปก็คือ 400 บาทในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ภูเก็ต ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง สุราษฎร์ธานี ในพื้นที่อำเภอเกาะสมุยนะคะโรงแรมประเภท 2 3 และ 4 ทั่วประเทศ สถานบริการทั่วประเทศค่ะ ส่วนอัตรา 380 บาทนะคะจะอยู่ที่อำเภอเมืองเชียงใหม่อำเภอเมืองสงขลา 372 บาทอยู่ที่นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร 359 บาทในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา 358 บาทในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงคราม 357 บาทในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น เชียงใหม่ ยกเว้นอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ปราจีนบุรี พระนครศรีอยุธยา และสระบุรีค่ะ365 บาทในพื้นที่จังหวัดลพบุรี 355 บาทที่จังหวัดนครนายก สุพรรณบุรี หนองคาย 354 บาทที่กระบี่และตราด 352 บาทที่กาญจนบุรี จันทบุรี เชียงราย ตาก นครพนม บุรีรัมย์ ประจวบคีรีขันธ์ พังงา พิษณุโลก มุกดาหาร สกลนคร สงขลา ซึ่งในสงขลาจะยกเว้นอำเภอเมืองหาดใหญ่นะคะ แล้วก็มีที่จังหวัดสระแก้ว สุราษฎร์ธานี ยกเว้นอำเภอเกาะสมุย และจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ351 บาทอยู่ที่พื้นที่จังหวัดชุมพร เพชรบุรี สุรินทร์ 350 บาท นครสวรรค์ ยโสธร ลำพูน 349 บาท กาฬสินธุ์ นครศรีธรรมราช บึงกาฬ เพชรบูรณ์ 101 348 บาท ในพื้นที่ชัยนาท ชัยภูมิ พัทลุง สิงห์บุรี และอ่างทอง 347 บาท ในพื้นที่กำแพงเพชร พิจิตร มหาสารคาม แม่ฮ่องสอน ระนอง ราชบุรี ลำปาง เลย ศรีสะเกษ สตูล สุโขทัย หนองบัวลำพู อำนาจเจริญ อุดรธานี อุตรดิตถ์ และอุทัยธานี 345 บาท ในพื้นที่จังหวัดตรัง น่าน พะเยา แพร่ 337 บาท ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ปัตตานี และยะลา มีผลตั้งแต่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไป ใครฟังไม่ทันจบไลฟ์แล้วกดย้อนดูได้เลยนะคะเอาละค่ะไปที่เรื่องของเที่ยวคนละครึ่งเมื่อวานนี้ตกอกตกใจกันนะคะหลังจากโปรโมทประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าก็ทำให้ผู้มีสิทธิ์เนี่ยนะคะซึ่งมีทั้งหมด 500,000 สิทธิ์ที่เขาเปิดไว้เนี่ยนะคะพากันเข้าไปที่จะลงทะเบียนค่ะปรากฏว่าเว็บล่มนะคะล่าสุดเลยผู้ว่าการททท.ออกมาขอโทษด้วยติดตามในอยากเล่าข่าวนี้ค่ะ วันนี้คุณฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขอโทษประชาชนสำหรับความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นจากการลงทะเบียนโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งโดยระบุว่าสาเหตุที่ต้องให้ประชาชนลงทะเบียนในโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งผ่านแอปพลิเคชัน Amazing Thailand และยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันไทยดีเพื่อป้องกันการสวมสิทธิ์เนื่องจากพบว่าโครงการกระตุ้นการท่องเที่ยวที่ผ่านมานั้นก็คือชื่อเราเที่ยวด้วยกันมีช่องโหว่ที่ทำให้เกิดการทุจริตได้โดยโครงการเราเที่ยวด้วยกันพบการทุจริตกว่า 1,500 เคส มูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่า 2,500 ล้านบาทค่ะ ทั้งนี้แอปพลิเคชันไทยดีสามารถรองรับการใช้งานได้ 100 คนต่อ 1 วินาที ส่วนแอปพลิเคชัน Amazing Thailand สามารถรองรับได้ 600 คนต่อวินาที แต่เนื่องจากในวันแรกที่เปิดลงทะเบียน มีผู้ใช้งานจำนวนมาก จึงทำให้ระบบขัดข้องในช่วงเช้า ภายหลังจึงได้นำขั้นตอนการยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันไทยดีออกไปก่อน โดยเปลี่ยนไปยืนยันตัวตนตอนเช็คอินเข้าพักแทน จึงทำให้มีประชาชนเริ่มลงทะเบียนได้ในช่วงเวลาตั้งแต่ 12 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ หลังจากที่ประชาชนเริ่มลงทะเบียนได้แล้ว ยังพบปัญหาไม่ได้รับรหัส OTP เข้าอีเมล โดยเฉพาะผู้ที่ใช้ Gmail เนื่องจากระบบรักษาความปลอดภัยของ Google พบการส่งอีเมลเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในเวลาอันสั้น ซึ่งเข้าข่ายสแปม จึงระงับการส่งอีเมล ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยระบุว่าได้เตรียมความพร้อมไว้แล้วแต่เนื่องจากมีอีเมลจำนวนมากจึงทำให้โดนระงับตามข้อกำหนดของ Google ซึ่งภายหลังได้มีการประสานไปยัง Google แล้วขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างการทยอยปลดล็อกอีเมลซึ่งพบว่าเริ่มมีผู้ได้รับอีเมล OTP เพิ่มขึ้นก็ต้องยอมรับว่าต้องใช้เวลาแต่คาดว่าภายใน 7 วันจะเรียบร้อยนะคะพร้อมแนะนำว่าใครที่มีอีเมลอย่างเช่น Hotmail หรือว่า Yahoo เนี่ยนะคะจะได้รับรหัส OTP เร็วกว่าส่วนใครที่ลงทะเบียนด้วย Gmail ไปแล้วและยังไม่ได้รับ OTP และต้องการเปลี่ยนเป็นอีเมลอื่นซึ่งก่อนหน้านี้ไม่สามารถเปลี่ยนได้ตอนนี้ททท.ได้ดำเนินการเคลียร์ cache หากต้องการลงทะเบียนใหม่เพื่อเปลี่ยนอีเมลสามารถทำได้แล้วนะคะตอนนี้ล่าสุดนะคะมีผู้ลงทะเบียนแล้ว 3.9 แสนรายจ่ายเงินสำเร็จแล้ว 625 สิทธิ์ค่ะล่าสุดมีผู้ลงทะเบียนโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งแล้วประมาณ 3.9 แสนรายนะคะจองสิทธิ์ไปแล้ว 3,800 สิทธิ์และจ่ายเงินสำเร็จแล้ว 625 สิทธิ์ซึ่งสิทธิ์จะถูกตัดต่อเมื่อ ถ้าสิทธิ์จะถูกตัดสิทธิ์เนี่ยนะคะก็ต่อเมื่อจ่ายเงินสำเร็จแล้วเท่านั้นนะคะ อย่างไรก็ตามหากมีประชาชนให้ความสนใจจำนวนมากมีความเป็นไปได้ที่จะเพิ่มสิทธิ์จาก 500,000 สิทธิ์เพิ่มขึ้นไปอีกนะคะส่วนกรณีที่ผู้ประกอบการโรงแรมได้มีการปิดรับการจองโรงแรมชั่วคราวนั้นเนื่องจากว่าความขัดข้องของระบบก็มีการเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาแล้วซึ่งหากผู้ประกอบการพบปัญหาในการใช้งานติดขัดในการลงทะเบียนสามารถร้องเรียนเข้ามาได้ทันทีโดยมีศูนย์ call center 02 483 0963 02 483 0963 ค่ะคอยรับเรื่องให้กับผู้ประกอบการและประชาชนอยู่ที่32คู่สายเลยนะคะรวมถึงสายด่วน1672สายด่วน1672ค่ะถือเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ถ้าหากว่าทางเทคนิคเองเนี่ยนะคะก็น่าจะทราบอยู่แล้วล่ะว่าจะมีคนเข้าไปพร้อมกันการเตรียมความพร้อมรับกับการที่จะเข้าไปใช้สิทธิ์ของพี่น้องประชาชนก็เป็นสิ่งสำคัญดังนั้นก็ถือว่าเป็นกรณีศึกษาให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจริงๆนะคะแต่อย่างไรก็ตามจากคำอธิบายเขาก็พยายามที่จะหาวิธีที่ดีที่สุดแล้วเพื่อป้องกันการทุจริตด้วย อย่างกับเคสแรกนะคะที่เป็นโครงการเฟสก่อนหน้านี้ ก็มีการทุจริตดังนั้นก็จึงพยายามที่จะต้องป้องกันการทุจริตก็ทำให้มีการซับซ้อนในการลงทะเบียนบ้างแต่อย่างไรก็ตามค่ะเราก็ต้องเที่ยวทั่วไทยนะท่านผู้ชมค่ะเศรษฐกิจไทยต้องพึ่งคนไทยด้วยกันแล้วค่ะเงินไทยไม่รั่วไหลไปไหนแล้วก็มีเงินหมุนในระบบเศรษฐกิจด้วยดังนั้นต้องเที่ยวเมืองไทยนะคะเขามีเที่ยวไทยคนละครึ่งแล้วก็อย่าท้อในการลงขอรับสิทธิ์ค่ะส่วนจังหวัดพิษณุโลกก็มีการชูนำร่องเศรษฐกิจชุมชนเป็นอย่างไรติดตามในอยากเล่าข่าวนี้เลยค่ะ นายณัฐพลรังสิตพลปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดเผยว่าได้มีการสั่งให้กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมดีพร้อมจะทำโครงการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าอัตลักษณ์พื้นถิ่นอาหารพื้นถิ่นหัตถกรรมพื้นบ้านสมุนไพรประจำถิ่นวัสดุพื้นถิ่นด้วยการประยุกต์ใช้ทุนทางวัฒนธรรมภูมิปัญญานวัตกรรมและเทคโนโลยี สู่ผลิตภัณฑ์มูลค่าสูง เพื่อสร้างโอกาสทางการตลาดและพื้นที่เศรษฐกิจใหม่ รวมถึงสร้างภาพลักษณ์และการรับรู้ผ่านการสร้างแบรนด์และนำเสนอเรื่องราวที่เชื่อมโยงกับแหล่งผลิต เพื่อขยายโอกาสทางธุรกิจด้วยการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวเชิงอาหาร การท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ที่ทำให้ชุมชนเกิดการสร้างรายได้ และสามารถดำรงอยู่ได้ด้วยตนเอง อีกทั้งยังเป็นการกระจายรายได้ไปยังเกษตรกรและผู้ผลิตรายย่อย ที่เป็นกลไกเสริมสร้างการจ้างงาน และสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจภูมิภาคอีกด้วยค่ะ คุณณัฐยา เนตยสุภา อธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมดีพร้อมกล่าวว่า ดีพร้อมได้เข้าไปส่งเสริมการนำนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการแปรรูปสินค้าเกษตรให้มีมูลค่าสูงขึ้น การพัฒนาผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์และมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน ด้วยการดึงอัตลักษณ์และทุนทางวัฒนธรรมที่มีอยู่ในพื้นที่มาต่อยอดให้เกิดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ รวมถึงผลักดันให้ผลิตภัณฑ์ชุมชนได้มาตรฐานที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดทั้งในและก็ต่างประเทศด้วยนะคะ และตอนนี้ก็มีพื้นที่ชุมชนที่กำลังจะเปิดนำร่องอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยชุมชนอำเภอวัดโบสถ์นะคะ ซึ่งจะมีหลักสูตรผ่านการ พัฒนาหลักสูตรการย้อมสีธรรมชาติจากต้นตาล พื้นฐานภูมิปัญญาพื้นถิ่น เช็คอินวิถีชุมชน โดยเน้นการใช้ทักษะเชิงปฏิบัติการในการสร้างสรรค์การย้อมสีจากวัตถุดิบพื้นถิ่น ก็คือต้นตาล ผสานภูมิปัญญาพื้นถิ่นให้มีความร่วมสมัย เพิ่มคุณค่า สามารถใช้เป็นเครื่องมือทางเศรษฐกิจของชุมชน ที่สะท้อนอัตลักษณ์ของท้องถิ่นของจังหวัดพิษณุโลกด้วยนะคะแล้วก็อีกที่หนึ่งคือที่ชุมชนวังทองอำเภอวังทอง เป็นการอบรมฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรอาหารพื้นบ้านทำง่ายขายคล่องซอฟต์พาวเวอร์ไทย ด้วยการใช้ทักษะและองค์ความรู้ รวมถึงเครื่องมือที่จำเป็นในการยกระดับอาหารไทย ผ่านการส่งเสริมการใช้อัตลักษณ์ภูมิปัญญาและวัตถุดิบท้องถิ่น มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชน อย่างเช่นไข่เค็มปลาส้ม และน้ำพริกสมุนไพรทำให้เกิดการพัฒนาและต่อยอดเป็นอาชีพ และสร้างรายได้ให้กับชุมชนในพื้นที่ได้อย่างยั่งยืนค่ะ ของดีของท่านผู้ชมที่เป็นแฟนข่าวของเราในพื้นที่มีอะไรบ้าง บอกกล่าวเล่าเรื่องกันด้วยนะคะ ส่งมาได้ที่ใต้ไลฟ์นี้ค่ะ เราจะไปต่อกันเลยนะคะ เกี่ยวกับ กรมการขนส่งทางบก เขาจะลุยออกกฎหมายโชว์ป้ายภาษีรถยนต์ผ่านแอปเป๋าตังค่ะ ไปติดตามรายละเอียดในอยากเล่าข่าวนี้เลยค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กรมการขนส่งทางบกแจ้งว่าการดำเนินการดังกล่าวเนื่องจากปัจจุบันได้มีการออกประกาศกรมการขนส่งทางบกเรื่องวิธีการแสดงเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีประจำปีโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ 2567 ซึ่งกำหนดให้เจ้าของรถที่เสียภาษีประจำปีแล้ว ได้มีสิทธิแสดงเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีประจำปีผ่านแอปพลิเคชัน DLT บนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์โดยให้ถือว่าการแสดงเครื่องด้วยวิธีดังกล่าวเป็นการแสดงเครื่องหมายอันชอบด้วยกฎหมายแล้วแต่ยังไม่รวมถึงการแสดงผ่านแอปพลิเคชันหรือว่าช่องทางอิเล็กทรอนิกส์อื่นๆที่กรมการขนส่งทางบกยินยอมให้เชื่อมโยงข้อมูลเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีประจำปีด้วยนะคะดังนั้นเพื่อความสะดวกให้แก่ประชาชนที่ชำระภาษีรถประจำปีผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์มากยิ่งขึ้นจึงสมควรกำหนดให้เจ้าของรถที่เสียภาษีประจำปีแล้วสามารถแสดงเครื่องหมายการเสียภาษีโดยวิธีการอิเล็กทรอนิกส์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือช่องทางอิเล็กทรอนิกส์อื่นๆที่กรมการขนส่งทางบกยินยอมให้เชื่อมโยงข้อมูลเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีประจำปีได้ต่อไป ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหว ซึ่งเป็นเรื่องราวในชีวิตประจำวันของท่านผู้ชมเองนะคะ ตอนนี้ได้เวลาส่งเสริมคนทำความดีเพื่อสังคมน่าอยู่ในหอมความดี วันนี้เป็นคิวของใครไปดูภาพกันเลยค่ะ หอมความดีในวันนี้นะคะ ขอชื่นชมซุปตาตัวแม่คุณชมพู่อารยา แล้วก็พาลูกสาวสุดรักนะคะ น้องแอมบิเกลและลูกชายคู่ฝาแฝดน้องสายฟ้าแล้วก็พายุด้วยรวมถึงเพื่อนๆและก็ทีมงานคนสนิทใกล้ชิด ร่วมอวยพรวันเกิดเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของเธออย่างพร้อมหน้าพร้อมตา ซึ่งในวันนี้แหละค่ะก็ทำให้คุณชมพู่ได้ควงคู่ลูกๆนะคะไปบริจาคชุดอุปกรณ์ผ่าตัดช่องอกให้กับแผนกศัลยกรรมทรวงอกโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าอีกด้วยก็ถือว่าเป็นการทำบุญใหญ่นะคะแล้วก็เป็นครอบครัวตัวอย่างจริงๆค่ะสำหรับครอบครัวของคุณชมพู่นางเอกซุปตาที่เต็มไปด้วยพลังบวกจริงๆนะคะ คุณคือหอมความดีของเราในวันนี้ค่ะ ไปต่อกันที่ราคาทองคำแล้วก็ราคาน้ำมันกันเลย วันนี้ราคาทองคำแท่งรับซื้อบาทละ 51,150 บาท ขายออกบาทละ 50,950 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 51,000 ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 5,000 ขออภัยค่ะ ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 50,134 บาท 12 สตางค์ ขายออกบาทละ 52,050 บาทค่ะ ส่วนราคาน้ำมันวันนี้ High Premium Diesel S ลิตรละ 46 บาท 14 สตางค์ High Diesel S ลิตรละ 31 บาท 94 สตางค์ เบนซิน หรือว่าแก๊สโซฮอล์นะคะ เบนซินกับแก๊สโซฮอล์เนี่ย แก๊สโซฮอล์91 S Evo ลิตรละ 32 บาท 48 สตางค์ High Premium 97 แก๊สโซฮอล์95 ราคาลิตรละ 49 บาท 84 สตางค์ค่ะ ปิดท้ายกันที่บอลลูนข่าวข่าวดูแล้วยิ้ม โอ้โห วันนี้เป็นคิวของน้องลิง น่ารักมากๆเลยค่ะ น้องลิง โอ้โห เธอซิ่งมากจ้า เธอซิ่งมาก อุ๊ย น่าเอ็นดู ตัวเล็กนิดเดียว โอ้โห ดูซิใช้ชีวิตแบบ น่าหมั่นไส้มากมายดูสิ โอ้โห จะขับรถไปเที่ยว ปรากฏว่า โอ้โห ตุบตับ ตุบตับ แต่ละขั้นบันได ทุลักทุเลกันมาทีเดียวก็ยังไม่ทิ้งรถนะจ๊ะ โอ้โห ยังพยายามจะต้องลากรถไปด้วย น่ารักมากๆเลย โดยเฉพาะชุดค่ะ เท่สุดๆ น่ารักน่าเอ็นดู ดูแล้วยิ้มจริงๆ โอ้โห เขาเรียกว่ายิ้มวันละนิดจิตแจ่มใสได้ไหมชมค่ะ ต้อง happy เข้าไว้ท่ามกลางสถานการณ์ไทยสถานการณ์โลกทั้งเศรษฐกิจสังคมและก็การเมืองด้วยค่ะ วันนี้เรามาพบกับท่านผู้ชมด้วยการสนับสนุนของผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะ ขอขอบพระคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองค่ะ ขอขอบคุณ Waste Bar Delivery คิดขายขยะคิดถึง Waste Bar Delivery และขอบคุณแฟนข่าวที่น่ารักทุกๆท่านเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนการรับชมครั้งต่อไปให้กับพวกเราด้วยนะคะ ทั้งปอแล้วก็น้องๆทีมงานหลังกล้องด้วยค่ะ ขอบพระคุณแฟนข่าวสำหรับการติดตามรับชมและพบกันใหม่นะคะ ในวีริน Inspire เวทีข่าวของคุณ สวัสดีค่ะ